ถ้าเราไม่เจอวัดพระธรรมกายไม่เจอหมู่คณะเราก็คงไม่มีโอกาสได้มาทำอย่างนี้ไม่มีโอกาสได้มารู้จักบาปบุญคุณโทษความจริงของชีวิตที่ยังไม่เคยได้เรียนรู้มาก่อน สิ่งที่ได้จากการพาญาติโยม ในชุมชนมาสัมมนาในครั้งนี้หลวงพี่คิดว่าได้ประโยชน์อย่างมากมายอย่างเช่น ได้ฟัง พระ มหาปริญญาธรรมเก้าประโยคซึ่งเป็นพระผู้ใหญ่ที่มีภูมิธรรมภูมิความรู้ มีองค์ความรู้ให้กับญาติโยมที่ได้มาร่วมฟังในครั้งนี้ได้รู้แล้วก็ได้ มีความซึมซับมีความรักในพระพุทธศาสนาและอยากจะสร้างเสริม อายุพระพุทธศาสนามีแนวโน้มอยากจะชักชวนคนมาบวชให้ได้เยอะๆ หลวงพี่ก็เกิดมาจากโครงการของวัดพระธรรมกายตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้วก็บวชศึกษาอบรมอยู่ในองค์กรจนถึงวันนี้ก็ สิบสาม พรรษาพอดี ถ้าเราไม่เจอวัดพระธรรมกายไม่เจอหมู่คณะเราก็คงไม่มีโอกาสได้มาทำอย่างนี้ไม่มีโอกาสได้มารู้จัก บาปบุญคุณโทษความจริงของชีวิตที่ยังไม่เคยได้เรียนรู้มาก่อนก็อยากจะให้คน ทุกคนได้มีโอกาสได้มาเรียนรู้ได้มารู้จักกับโดยเฉพาะอย่างยิ่งองค์กรของวัดพระธรรมกายในการ บวชพระ เยอะๆอบรมตามคำสอนของครูบาอาจารย์ตามหมู่คณะให้เป็นพระแท้ ให้เป็นเนื้อนาบุญของโลกให้เป็นคนดีของสังคมบางครั้งนะได้ข่าวว่าลูกชายคนนั้นคนนี้อยากจะบวชญาติคนนั้นอยากจะบวชตรงดิ่งเข้าไปหาเลยนะไปคุยไปคุยเรื่องธรรมะเรื่องอานิสงส์เรื่องผลดีต่างๆในการบวช แล้วก็ทำให้ ส่วนมากจะไม่พลาดนะถ้าได้ลงไปหาตัวเจ้าบวชแล้วก็ จะชักชวนแล้วก็จะให้ความรู้เขาแล้วก็ จะมีความสำเร็จเกิดขึ้น สำหรับความในใจของหลวงพี่ในวันนี้นะก็ มีความปลาบปลื้มดีใจเป็นอย่างมากที่ได้มารู้จัก องค์กรของวัดพระธรรมกายได้มารู้จักหลวงพ่อ ได้มาเป็นลูกของพ่อทำหน้าที่สร้างบุญสร้างบารมีติดตามตามติด พระเดชพระคุณหลวงพ่อและหมู่คณะ มีความรู้สึกปลาบปลื้มและมีปิติยินดีเป็นอย่างมาก จะทำหน้าที่ พระลูกชายให้ดีที่สุด
ยอดวีรสตรีไทย ทหารหญิงจักรพรรดิ ทองแท้ย่อมไม่กลัวไฟ ทหารหญิงจักรพรรดิ
วันนี้เรามาร่วมสัมมนากันที่ศูนย์อรัญญประเทศเยอะมากค่ะ ปลื้มมากนะคะ ขุนพลของหลวงปู่หลวงพ่อเข้มแข็งกันมาก น่าจะเป็นการที่จะบอกให้เรารู้ว่าการชวนบวชปีนี้ ถึงยากแต่มันก็จะพลิกให้จากความยากนั้นเป็นโอกาสของเรานะคะ เราเนี่ยบวชไม่ได้ค่ะ เราเป็นผู้หญิง เราอยากบวชเราก็อยากบวชแต่เราบวชไม่ได้ ในเมื่อบวชไม่ได้เราก็มีหน้าที่ที่จะต้องไปชวนบวชเท่านั้นที่จะทำให้เราได้บุญเยอะกับตรงนี้นะคะ การที่มาสัมมนาวันนี้นะคะ ไปปรับใช้คือมีกำลังใจอย่างที่หลวงพี่ที่มาสัมมนาท่านบอกถึงเหตุผลว่า เราทำไมถึงต้องชวนบวช เราทำไมถึงต้องทำหน้าที่นี้ เพราะหน้าที่นี้เป็นหน้าที่ที่ทหารหญิงจักรพรรดิหลวงพ่อที่ท่าน ให้เรามาทำแต่เราลืม ฉะนั้นก็คือต้องมี พระอาจารย์ที่มาสัมมนาวันนี้ชี้ทางให้เรารู้ว่าการที่เราไปทำหน้าที่นี้มันเป็นเรื่องที่สำคัญแต่พระพุทธศาสนา พระพุทธศาสนาเราจะยืนยาวไปได้ก็คือต้องมีทหารหญิงจักรพรรดิที่บวชไม่ได้แต่สามารถไปทำหน้าที่ชวนบวชเป็นบุญของทหารหญิงจักรพรรดิทั่วประเทศทั่วโลกค่ะ
อยากทำหน้าที่ชวนบวช เพราะว่า เราเห็นความทุกข์ เห็นคนดื่มเหล้า เห็นคนติดบุหรี่ แล้วก็ทะเลาะกัน เล่นหวยเล่นการพนัน แล้วก็แบบเราเห็นปัญหา แล้วทีนี้พอเราไปศึกษากฎแห่งกรรม เราก็เลยเล็งเห็นว่า กลุ่มพวกเนี้ยเขาน่าสงสารมาก เพราะว่าเขาจะมาสว่างแล้วเขาจะกลับมืดอะไรอย่างเงี้ย เราก็อยากจะช่วยเขา ศูนย์อบรมของเรา พร้อมมาก พร้อมที่จะอบรมอะค่ะ เพราะว่าทั้งพระพี่เลี้ยงทั้ง หัวหน้าศูนย์อะไรอุปกรณ์พร้อม แล้วก็มีเทคนิคที่แบบว่าหนักๆก็เอาอยู่อะค่ะ ก็เห็นความเปลี่ยนแปลงมาหลายคนแล้ว ที่ยังไม่สึกก็มีเยอะค่ะ แล้วถ้าที่สึกออกไปเนี่ย เขาก็มาขอบคุณเรา เราก็ปลื้มมาก ดีใจที่เขามาขอบคุณ แล้วเขาบอกว่าถ้าไม่ได้พี่ผมก็ไม่รู้จะไปอยู่นรกขุมไหนอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยมีแรงบันดาลใจอยากจะทำต่อ เพราะว่ายังเห็นอีกมากมายเลยที่ ที่ยังอยู่ที่อโคจรนะจ๊ะ
บวชสร้างบุญ บวชสร้างบุญ บวชเถิดผู้มีบุญ